ไปครับ ไป CR-V หนึ่งจุดหก ดีเซล ตัวท็อป นะครับ ไม่มี slow มี วี เอส เอ traction เบาๆนะ แล้วก็จากเบาๆด้วย หน้าค่อยๆหยอด เดี๋ยวลิ้นฟาด ฮอนด้าประเทศไทยส่งเข้าประกวด อ๋อ ไม่ใช่ ที่อะไรนะ เชียงใหม่รถยก เชียงใหม่รถยก จะได้ยกยกรถตัวเองป่ะ เบาๆ เบาๆหลังจากเบาๆเบาๆหน่อยเบาหน่อย มาช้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 าจากเบาๆ โอเค เดี๋ยวจอดโชว์ดิ อ่าโอเค
คันนี้นะครับเป็น Honda CR-V ครับ
โอ้ย CR-V ก็ไปได้
เครื่องยนต์ เป็นดีเซลนะครับ
All wheel drive
รุ่นท็อปนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซล
ไหนไหนเอาไหม
หนึ่ง พันหกร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ
อ๋อ
แรงม้า
นี่เจ้าของเดียวกับ
ที่สี่พัน รอบ แรงบิดสามร้อยห้าสิบ
MU-X อ่ะ MU-X อ่ะ
นิวตันเมตรครับ ที่ สองพัน รอบนะครับ เป็นรถนะครับ SUV นะครับ ของคุณเดียนะครับ เจ้าของเชียงใหม่สไลด์ออนเนี่ยครับ รถสไลด์เนี่ยแหละครับนะครับ วันนี้อยากเอา CR-V มาลอง
เอาละโอ้โห
นะครับ ปกติก็จะเอา MU-X มาลอง
โดนแน่แน่
นะครับ
ไอ้ขอขอแม่งลุกแล้ว
วันนี้เอา CR-V มาลอง
อ่ะดูการวิ่งข้างหน้า
คันนี้นะครับ การ ใช้รถยนต์เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่า โอ้ CR-V จะต้องมาลุยถึงขนาดนี้นะครับ
โอ้ยสบาย
อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ
อ่า
เจ้าของรถ
เป็นเครื่องดีเซล
อยากนำมาลองสมรรถนะนะครับ
เทอร์โบ
มันเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นดีเซล
เชียงใหม่รถยกส่งเข้าประกวด รถสไลด์
พิษสงมันก็พอตัวนะครับ ไม่ใช่ว่า
โอเค
มันจะหน่อมแนม
การใช้ได้
นะครับ ไม่สามารถที่จะลุยได้นะครับ แต่อุปสรรคของมันก็คือความสูงของตัวรถนะครับ ยิ่งมีสเกิร์ตหน้านะครับ
ไปหยอดหลังจากเบาๆหลังจากหลังจากก็หยอด
บันดงบันไดด้านลงด้านหลังนะครับ ความสูงที่ไม่ได้ทำมาแบบออฟโรด
ไป ไปหยอดหยอดหยอดโอเค
มันก็ เป็นอุปสรรคนะครับ แต่จะให้เห็นศักยภาพว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็ใช้ได้นะครับ สามารถเดินทางไปป่าไปเที่ยว ป่าในทางที่เหมาะสมได้ เช่นสันปะเกียะในทางหลักเนี่ยนะครับ อย่างนี้ไปได้นะครับ ม่อนล้านพร้าวไปได้นะครับคือพูดง่ายๆทางที่มันเป็น
นี่ตัวแทนของฮอนด้าเลยนะเนี่ย
ทางลูกรังทางดินนะครับ ที่เป็นแบบว่าหลุมไม่ลึกมากนะครับ พวกนี้สามารถที่จะไปผจญภัยได้ คลิปนี้นะครับ หลายท่านก็อาจจะบอกว่าโอ้ยเสียดายรถนะครับ คนเรานะครับ อันนี้เขาลองนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นบุญสายตานะครับ ของทุกท่านที่ได้เห็นนะครับ นะอันนี้ยางก็ทางเรียบนะครับ จะได้เห็นศักยภาพรถยนต์นะครับ
สี่ full time สบายสบายครับ
ผมเองก็บอกตรงๆว่า ก็ได้เป็นบุญสายตาเหมือนกันนะครับ จะได้เห็นนะครับ ผมเองก็เคยเอาไปลุยนะครับ ตอนนั้นเป็นรถ test drive ก็ไปลุยนะครับ ลุยที่เขื่อนแม่กวงนะครับ ทางเละๆนะครับ ก็เอาไปลุยกับเขาเหมือนกันนะครับ ก็ให้รู้ศักยภาพว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อมันมีระบบช่วยเหลือ หลายอย่างนะครับ มันมีระบบเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส เอ นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ traction control ป้องกันล้อฟรีอีกด้วยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ realtime นะครับ นั่นหมายความว่า จะขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับ เป็นหลัก แล้วถ้าสมมุติว่าล้อมัน อี ซี ยู มันมองว่านะครับ สูญเสียในเรื่องของ การขับเคลื่อนนะครับ มันก็จะสั่งการให้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เวลาเจอทางล่องสลับอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเนินชันนะครับ คือถ้าไม่เกินใต้ท้องแล้วก็ไม่เกินความสูงของยางเนี่ยนะครับ มันไปได้ นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาหินมาหนุนนะครับ มาต่อนะครับ เพื่อจะลองนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ในชีวิตจริงคงไม่มีใครไปใช้แบบนี้นะครับ อันนี้เจ้าของรถเขาก็อยากจะมาลองดูว่า อ่ะ ลองดูสิ เอารถที่ใช้งานประจำคุณแม่บ้านใช้นะครับ รถจ่ายตลาดนะครับ ดูว่า
เดี๋ยวเรียงหินใหม่
เออ นะครับ มันสามารถที่จะลุยได้ อย่างน้อยก็เป็นตัวแทนให้คนที่ขับ crv นะครับ ได้เห็นว่าเออศักยภาพมันก็ใช้ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เอาหินไปลองนะครับ เพราะว่ามุมล้อนะครับ ถ้าลงไปปุ๊บนะครับ สเกิร์ตล่างนะครับ มันก็จะงัดทันทีนะครับ แตกนะฮะ ก็ต้องมีการปรุงแต่งบ้าง
โอเค มา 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 หน้าผ่านละเดี๋ยวดูหลังฟาดไปหยอดเบา ไป หยอดเบา ไปผ่านละหน้าผ่านละงัดขึ้นละ หน้าผ่าน หน้าผ่าน หลังจากออกขวาหน่อย อ่าหยอดเบา หยอดเบาออกขวาอีก โอเคออกขวาอีกจะได้ปีน ออกขวาอีก ไปหลังจากเบา เบาเดินไปอีก เดินไปไปไปผ่านแล้วเบา เบา ไปเบาเบาผ่านหมด ไม่มีอะไรแล้ว
สนับสนุนโดย อูนอต จี พี ผู้เชี่ยวชาญการซ่อมรถยนต์ฮอนด้าจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม นอต จี พี เราซ่อมฮอนด้า